ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สะพานธรรมชาติดอนโพ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ดอนโพกันนะคะ ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะไปดอนโพสามต้น เราก็จะมาบรรยายเกี่ยวกับสะพานธรรมชาติดอนโพกันก่อนนะคะ
สะพานธรรมชาติดอนโพธิ์ เป็นโครงการก่อสร้างส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หนองหาน โดยเชื่อมโยงระหว่างจุดชมวิวหนองหานกับดอนโพธิ์ มีลักษณะเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก มีขนาดกว้าง สอง เมตร ยาว หนึ่งพัน เมตร มีบันไดยกระดับพื้นสะพานเพื่อให้เรือประมงท้องถิ่นสามารถลอดผ่านได้ ปัจจุบันเทศบาลตำบลท่าแร่เป็นผู้รับผิดชอบและดูแลบำรุงรักษา
ก่อนที่เราจะไปดอนโพสามต้น เราก็จะมาทำความรู้จักกับทะเลสาบหนองหานกันก่อน ทะเลสาบหนองหานหรือหนองหานหลวงเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ รองจากบึงบรเพ็ด ครอบคลุมพื้นที่ถึง สิบสอง ตำบล เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืด นกน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญของประเทศไทย สันนิษฐานว่าหนองหานเกิดจากการยุบตัวของแผ่นเปลือกโลก เนื่องจากการถูกชะล้างของชั้นหินเกลือใต้ดิน จนเกิดโพรงขนาดใหญ่และเกิดการพังทลายยุบตัวลงเป็นหนองน้ำในเวลาต่อมา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของรอบๆที่เราเดินทางกันก่อนที่เราจะถึงจุดหมายนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินทางกันต่อเพื่อจุดหมายของเราก็คือดอนสามโพค่ะ เราก็เดินไปด้วยบรรยากาศรอบๆของสะพาน ใครที่ชอบรับลมชมวิว ก็สามารถมารับลมชมวิวที่สะพานธรรมชาติดอนโพได้ค่ะ เราก็เดินมาถึงเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะทำการจุดธูปก่อนที่เราจะลงพื้นที่ค่ะ
ถึงจุดหมายดอนโพแล้วนะคะ เราจะเข้าไปไหว้ต้นโพค่ะ ไปกันเลย
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศตอนที่เรากำลังเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่มาด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากมาก็อย่าลืมพาผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองมาด้วยนะคะกำลังจะเดินไปไหว้ต้นโพต้นที่สองกันก่อนค่ะ เราก็เข้ามาต้นโพต้นที่สองกันแล้วนะคะ เราได้ยกมือไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปต้นโพต้นแรก เพื่อที่เราจะไปไหว้ศาลปู่ย่ากันค่ะ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ เป็นการศรัทธาหรือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ดอนโพสามต้นเป็นตำนานที่ไม่มีใครรู้นอกจากลูกหลานชาวประมงเขตพื้นที่ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านและชาวประมงนั้นนับถือ เขตพื้นที่นี้มีอายุราวห้าร้อยปีมาแล้ว ไม่มีตำนานให้สืบค้นตามแหล่งข้อมูลใดๆ ที่พวกเราเสนอ เพราะอยากให้ดอนโพเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนคร ตอนนี้เราถึงศาลปู่ย่าเป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะเอาธูปนะคะ ไปไหว้ศาลปู่ย่ากันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการไหว้ศาลปู่ย่าค่ะ ความเป็นมาของดอนสามโพ เขาเล่ากันมาว่าที่เรียกว่าดอนโพสามต้น เพราะมีต้นโพเพียงสามต้นที่อยู่ในบริเวณเกาะนี้ เขาก็เลยเรียกกันมาว่าดอนโพสามต้น ทุกวันที่สิบห้าของเดือนเมษายนของทุกปี ชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์จะมาทำพิธีบุญป่าให้กับดอนโพสามต้น เพื่อเป็นการทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้ญาติพี่น้อง หรืออดีตชาติของชาวบ้านเขตนี้ และเป็นที่มาความศรัทธาของดอนโพสามต้น ที่ชาวบ้านเขตนี้เชื่อถือกันมานานต่อนาน พวกเราจึงหยิบมานำเสนอเป็นสารคดี เพื่อที่จะให้ดอนสามโพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดสกลนคร ก่อนที่พวกเราจะจบการนำเสนอ ขอฝากบรรยากาศสุดท้าย ให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ
พวกเราขอจบการทำคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ